จริงๆไม่ตรงปกตลกมากจริงๆพูดเก่ง ใช่เป็นคนแบบเล่นมุกแป๊ก <laughs> เล่นมุกตอนที่อยู่เครื่องบินอะเมื่อคืนใช่ไหมพี่จริงเล่นมุกกับจินน่าพี่จริงเล่นมุกให้จินน่าฟังตอนนี้แบบแกล้งว่าหัวแบบว่าไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าขี้เกียจเล่นมุก <laughs> แบบนี้แกล้งหลับ แกล้งหลับ
ชอบอ่ะแกล้งแบบ แกก็เลิศเกิน
แกล้งหลับ ก็มา จริงทุกคนเมื่อวานพี่จริงอะเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้หนูแบบท้ออะ เล่นอยู่บนเครื่องบินคนเดียวแล้วแบบคนอื่นเขาหลับอยู่อะ อยู่ดีก็คึก ว่าอยู่ดีก็แบบว่าตอนเที่ยงคืนแล้วอะ เล่นจนเพื่อนท้อนี่คือสุดละ มุกไปหาค่ะ ใช่พี่จริงแต่ไม่เป็นไรนะก็สนุกดีนะพี่จริง